นี่เป็นเครื่องปั่นปูนสาบปูนยี่ห้อนิกาต้ามาใหม่ล่าสุด ตัวนี้ 2,950 บาท ทองแดงแท้ 100%พี่ ชุดนี้ทั้งหมดราคาอยู่ที่ 1680 บาท รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มพี่นะ ชุดนี้พี่ก็จะได้ครบชุดเลยครับผม อย่างแรกพี่ก็จะได้ตีนตุ๊กแกนะพี่นะ ใบสาบปูน ตัวนี้ฟองน้ำขัดเงาพี่กระดาษทราย ครบชุดพี่ ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะพี่นะ ตัวนี้เอาไว้ปั่นปูนนะพี่เป็นเหล็กปั่นปูนครับผมนี่รุ่นปรับ speed นะครับ ปรับตรงนี้นะครับผม สิ่งที่พี่จะได้นะพี่นะ อันนี้ 15 นิ้วหรือว่า 38 เซนพี่ อันนี้เขาเรียกตีนตุ๊กแกพี่ อันนี้ใบสาบปูน อันนี้กระดาษทราย อันนี้ฟองน้ำไว้ขัดเงานะพี่นะ อันนี้เอาไว้ปั่นปูน ครบชุดเลยพี่ ถือว่าไม่แพงนะพี่นะ เราแถมแบตให้2ก้อนด้วย มาดูการใช้งานใช้ยังไงพี่ มาดูกันให้จะๆเลยครับผม ให้มันตรงครับผม อันนี้ใส่ง่ายครับมากครับผม ตรงเข้าแล้วพี่ น็อตตัวนี้เข้านี้ครับผม แล้วก็หมุนเข้าไปครับผมแค่นั้นพี่นะ พี่สังเกตตรงนี้เข้าร่องนี้นะครับผม เป็นอย่างนี้พี่ อันนี้15 นิ้ว พี่สังเกตดูครับ สายยาวเกือบ4 เมตรพี่ดู พี่สังเกตนะพี่นะ ปรับ speed ตรงนี้ครับผม ล็อก หมุนเข้าไปพี่ แรงไปเรื่อยพี่ดู แกะตรงนี้พี่ ดึงขึ้นมาเลยครับผม ใช้กระดาษทรายพี่ อันนี้ใช้แปะเลยพี่ ง่าย แค่นี้ครับผม พี่ฟองน้ำเข้าไปครับผม แปะเลยครับ แค่แปะเอาครับผม วิธีออกก็ง่ายพี่ แค่นี้พี่ ปั่นปูนนะพี่นะแค่ใส่แค่นี้ครับผม หมุนให้แน่นนะพี่นะ สั่นแกง เอาเปรียบเทียบนะพี่นะ แล้วก็ ตัวนี้ปรับ speed ได้พี่นะ อันนี้ปรับได้ถึง6 speed ด้วยกันนะพี่นะ ปรับตรงนี้ ล็อกตรงนี้นะพี่นะ เป็นทองแดงแท้ ราคานี้ถือว่าไม่แพงพี่ ดูช่างมืออาชีพเขาทำพี่อ่ะ